มันเหมือนว่าเราคู่กันผูกพันและรักกันมาแสนนานทั้งทั้งที่สอง ทิวลิปทวินฟินเวอร์ทิวลิปทวินอร่อยฟินสองชิ้นสองบาท
พิเศษยี่สิบสี่แถมสองถึงสามสิบพฤศจิกายนนี้
นิยามการใช้ชีวิตใหม่ได้แบบคุณ Hilux Revo D
Morning ครับชอน
Hi พี่ชอน
ว่าไง
มีเพลงใหม่พี่
เริ่มวันใหม่ด้วย Boss Coffee
ดื่มด่ำระดับบอสได้ทุกที่ใหม่ Boss Coffee Caramel
เพราะทุกสัญญาณต้องได้รับการตอบรับ เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
เด็กชอบ Carnation ยู เอช ที นมแคลเซียมสูง ลองเลย
อืมอร่อยจัง
อยากได้จัง
อยากให้
สติ๊กเกอร์ช็อกกี้ช็อกกี้ติดที่ไหนก็สนุกช็อกกี้ช็อกกี้แถมฟรีสติ๊กเกอร์โฮโลแกรมลายหมีนุ่มต่ายนิ่มมีให้สะสมหกสิบแบบตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
คืนนี้จะเล่นเกมหรือดูซีรีส์ดีนะ
ดูคอนเทนต์สุขภาพหรือว่าการลงทุนดีนะจะเล่น weight หรือ cardio ดีนะเลือกอะไรดีอะ
ไม่ต้องเลือกเลย เพราะรวมมาให้ครบแล้วกับ เอ ไอ เอ Vitality Unit Link ที่ให้ความคุ้มครองชีวิตหมดห่วงเรื่องสุขภาพและอุ่นใจเรื่องการลงทุนยิ่งดูแลสุขภาพยิ่งได้เงินคืนมากและนี่คือ เอ ไอ เอ Vitality Unit Link ประกันที่ให้คุณสนุกกับทุกคอนเทนต์ของชีวิต รออะไรครับติดต่อตัวแทน เอ ไอ เอ ได้เลย
Essence Soft Plus ทั้งซักและปรับผ้านุ่มในถุงเดียวซักง่ายเหมือนใช้มนต์เสก Essence Soft Plus
รู้ไหมกลิ่นปากคุณกำลังทำร้ายคนอื่น ต้องใหม่ Darlie Fresh Protect ช่วยลดกลิ่นปากนานสิบสองชั่วโมงปากหอมสะอาดมั่นใจสิบสองชั่วโมงต้องดาลี่ทั้งสองสูตร
ขอให้การงานรุ่งเรืองสาธุ
ขอสิ่งดีๆแล้วอย่าลืมเติมสิ่งดีๆด้วยดีน่ากาบ้ามีวิตามิน บี สิบสอง สูงและมีกาบ้ายินดีด้วยคุณได้เลื่อนขั้นเป็นรองประธานบริษัทดีน่าประโยชน์ดีๆมีให้ทุกสูตร
ทริปในฝัน
ไปกันอีกรอบ
เปิด จี พี เอส ก่อน เปิดสิศึกษาทางมาแล้ว Centrum Silver ห้าสิบ plus กล้าใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไปเสริมด้วย Centrum Silver ห้าสิบ plus
ความท้าทายของการทำอาหารคืออะไร แน่นอนว่าต้องอร่อย ก็ต้องเริ่มให้ถูก เพื่อให้ได้รสชาติที่ใช่ ต้องพิถีพิถันทุกรายละเอียด เพื่อความสมบูรณ์แบบ แต่ปลายทางของการทำอาหารอยู่ที่ตรงไหน บอกได้เลยว่าไม่มี เพราะเส้นทางความอร่อยไม่มีที่สิ้นสุด น้ำมันพืชเกสรจุดประกายให้ทุกจานเป็นไปได้
ผมมีอะไรจะให้ แถแดน
ใหม่เบนโตะรสซอสโคชูจังและรสซอสเผ็ดเกาหลีเบนโตะอร่อยเด็ดเผ็ดให้โลกจำ
สูตรใหม่ดีขึ้นอีก เอส ยี่สิบหก Gold Pro ยู เอช ที กล่องทอง สฟิงโกไมอิลินเพิ่มขึ้นอีก
ผ่านการฆ่าเชื้อปกป้องแนบแน่นเป็นแผลเมื่อไหร่ใช้พลาสเตอร์ปิดแผลไทเกอร์พลัส
ใหม่พิซซ่าชีสโอเวอร์โหลดเพิ่มชั้นความอร่อยจะกี่ชั้นก็ฉ่ำชีสสั่งเลยที่เดอะพิซซ่าคอมพานีสิบเอ็ด สิบสอง
ลูกค้าทุกคนคาดหวังกินของอร่อย
ทุกร้านจึงทุ่มเท พิถีพิถัน เสิร์ฟทุกความอร่อย
คาเนชั่นขอเป็นหนึ่งในส่วนผสมของทุกความอร่อย
ทุ่มเททุกรสนิยมทุกร้าน
เลือกคาเนชั่น
เช็คผมด่วนเฮ้ย เช็คผมด่วนชอบกังวลเรื่องผมเหรอใช้ Rejoice ทรี in วัน สิให้ผมนุ่มลื่นหอมยาวนานช่วยฟื้นบำรุงไม่ต้องกังวลแล้วจบดราม่าผม Rejoice ทรี in วัน ใหม่ชิลฉันจะชิวี่เจเล่ชิวี่เยลลี่อร่อยสดชื่นศูนย์แคลอรี่มีวิตามินซีบีบเลย
คิว พี น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม ราดผัดจุ่มหรือย่าง ไม่วนไม่ซ้ำไม่จำเจ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลหอมเย็นสดชื่นช่วยลดกลิ่นปากพิเศษช่วงแนะนำซื้อขนาดเจ็ดสิบกรัมแถมฟรีในกล่องขนาดสิบห้ากรัมหรือซื้อขนาดสามสิบกรัมแถมฟรีในกล่องขนาดห้ากรัมวันนี้ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกดูแลช่องปากใช้นิดเดียวยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล
ซีรีแลคจูเนียร์ ห้าสารอาหารจากซีรีแลคจูเนียร์
มีห้าสารอาหารสำคัญ
ใช้ไมบาซิน โอ ที ซี มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอช่วยระงับเชื้อในปากและลำคออ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
หน้ามีปัญหาใช้สามตัวช่วยจากจุฬาเฮิร์บแต่ยิ่งบวกยิ่ง boost บวกหัวเชื้อกลูต้าไฮยาช่วยลดเลือนริ้วรอยฝ้าแดดดูจางลงและหน้าดูใสในเจ็ดวันแครอทลำไยแตงโมบวกหัวเชื้อกลูต้าไฮยาจากจุฬาเฮิร์บ
ในใจมันเหมือนว่าเราคู่กันผูกพันและรักกันมาแสนนานทั้ง
แลคตาซอยหนึ่งสองห้าดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอย